และตอนนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่หาดใหญ่กันนะครับ ก่อนเดินทางไปที่หาดใหญ่นะครับ ผมเจอจุดเล่นน้ำอีก 2 ที่นะครับ ที่ผมยังไม่เคยไป และผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ และไปเล่นน้ำในคลิปนี้กันเลยนะครับ
สะเทือนสะเทือนค่อยๆหยอด เข้าสู่คลิปที่2นะครับในการเดินทางของเราในภาคใต้นะเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นน้ำกันนะครับ ที่น้ำตกหัวโค้งนะ ติดถนนหมายเลข44หรือคนเขาเรียกว่าถนนเซาเทิร์น เฮ้ยเจ๊อย่าเพิ่งเบรก ก็เป็นน้ำตกที่เป็นน้ำใสๆนะ จริงๆระหว่างทางก็จะมีน้ำผุดอีกนะ จากตรงนี้นะครับ24กิโล ใช่ ไปเล่นน้ำกันดีกว่าหลังจากที่ ผมได้ไปลุย เดินขึ้นเขานะครับเหนื่อย แล้วก็เล่นเอาเส้นเหงื่อออกเลย ไป เล่นน้ำกัน คนน่าจะยังไม่หรอกตอนเช้าอ่ะ หัวโค้งน้ำตกหัวโค้งพี่ว่าส่วนมากจะเป็นชาวบ้านและชาวบ้านคงไม่ได้ออกมาแต่เช้าหรอก เขาคงออกมาแบบสายๆเที่ยงๆนั่นแหละส่วนมากก็มีแต่นักท่องเที่ยวที่จะมาเล่น อุ้ยอากาศยังเย็นอยู่เลยเนี่ย28
และระยะทางจากอุทยานธรรมเขานาในเนี่ยครับไปถึงที่น้ำตกหัวโค้งบางสวรรค์เนี่ยก็ประมาณ 20 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ตามแผนที่นี้เลย
เดี๋ยวปลายทางของเราวันนี้นะครับก็คือ หาดใหญ่นะกะว่าจะถึงหาดใหญ่สักเย็นๆ4 โมง 5 โมงหรือว่า6 โมงได้หมดเลย นี่เลี้ยวขวานี่นะ ได้เหมือนกันไปได้2ทางไปนี่แหละ จุดแรกที่ผมจะพาไปนะครับก็คือน้ำตกหัวโค้งนะไปกระโดดน้ำ เล่นน้ำหน่อยเหมือนอาบน้ำตอนเช้าแล้วกัน <laughs> แล้วก็แถวนี้จะมีน้ำผุดอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นน้ำผุดชื่อว่าบางสวรรค์ ไม่เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวพาไปชมนะฮะ นี่พอลงมาภาคใต้ใช่ไหมน้องพี ตอนนี้ต้นอะไรนะ ปาล์มหรือยาง ปาล์ม อันนู้นจะยาง อันนี้ปาล์มก็จะเห็นต้นยางต้นปาล์มมาเรียงรายสวยแล้วมันดูชุ่มชื้นแล้วก็แบบ ดูสบายตานะเพราะว่ามันเขียว เนี่ยแล้วก็ได้ขี่เลาะชุมชนเลาะ ป่าไม้สวนชาวบ้านนะครับ ชอบมาก โค้งหน่อยๆ โอ้โหทุกคนเขาพามาเชือดอีกแล้วไปทางไหนทางนี้อ่ะตรงไปนะ สิริพามาเชือดโอ้โหอะไรครับเนี่ย แต่ช่วงล่างคันนี้นี่เอาอยู่สบายเลย เอ้ยไม่ได้อุปกรณ์เยอะข้างหลัง <laughs> เบาก่อนเบาก่อน ตรงนี้จะคู่ขนานกับเซาเทิร์นหมายเลข44ที่ตัดจากสุราษฎร์ไปกระบี่นะ เราตรงไปนิดเดียวก็ถึงแล้วเนาะ น่าจะแถวนี้แหละพี่ว่า นี่ปะ หรือยังไม่ถึง อ๋อโอเคโอเคถึงแล้วถึงแล้วตกใจถึงแล้วถึงแล้วนี่เอ้ยไม่มีคนเลยดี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 หาที่จอดร่มๆหน่อย อ๋อมีห้องน้ำตรงนี้โอเคก็คือเล่นน้ำเสร็จก็มาอาบน้ำตรงนี้ได้เลย
ตอนนี้เราก็จอดรถแล้วนะครับ ก็จุดสังเกตนะครับ ถ้าคนจะมาเล่นน้ำเนี่ยพิกัดนะครับ ก็คือสถานีตำรวจภูธรบางสวรรค์นะ ก็จะเป็นที่จอดรถลานกว้างๆนะครับ แล้วก็จะมีของมาขายข้างๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำก่อนค่อยมากินนะไป อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวเราเดินเลาะไปฝั่งนู้น อุ้ยพี่โคตรใสเลย เฮ้ยใสว่ะ เอออ๋อรู้แล้วคือน้ำผุดอ่ะผุดมาจากฝั่งนู้น อ๋อน้ำผุดมาจากฝั่งนู้นแล้วก็มาลงนี่ ก็ตรงนี้เราอยู่ที่อ๋อน้ำตกหัวโค้งนะครับเหมือนคล้ายๆคลองน้ำใสแต่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็น้ำก็ใสเหมือนกันนะอ่ะเนี่ยดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือมาครั้งแรกแบบชอบเลยอ่ะแบบมัน feel ในร่มร่มมากร่มรื่นนะครับเออแล้วก็มีสะพานให้ถ่ายรูปด้วยนะ แจ๋ว
ครั้งแรกที่นี่
ใสมากพี่น้ำใสแล้วก็ไม่ลึกด้วย
เฟี้ยวเฟี้ยว เออ เออเออใช่ใช่ใช่ที่นี่เด็กเล่นได้นะแต่ว่าผู้ใหญ่ต้องดูแลเนี่ยเพราะว่าบางโซนก็แบบฟุบลงไปเลย แต่ตรงต้นน้ำฝั่งนู้นอ่ะ ตรงต้นน้ำอ่ะน้ำแรงมากนะครับต้องมีผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่ามันข้างล่างมันเป็นหินนะครับก็มีเจ็บขานิดหน่อย
แม่ค้าเยอะมากทุกคน โอ้โหของขายเต็มเลยเนี่ยโหเล่นน้ำเสร็จขึ้นมากินโอ้ฟิน ทีผมก็อุดหนุนไปละไก่ย่างกับน้ำ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อน้ำผุดนะครับห่างจากตรงนี้10 โล คนเยอะไหมพี่ลองมองมา โอ้โหคนเยอะแล้ว แต่พอมีแดดลงไปนี่มาน้ำมันใสมากเลยนะ อ๋อเขาจอดรถยนต์กันตรงนี้ นี่นะครับก็จะมีป้ายอยู่ด้านหน้านะอ่างน้ำผุด ประตูเข้าก็นี่ คล้ายๆประตูวัดเลย เขาบอก700 เมตรแถวนี้ปะ อ๋อถึงแล้ว อีก200 เมตรตรงเข้าไป โอ้ย feel เหมือนบ้านน้ำลาดเลย <laughs> ไอ้มันจะมีที่จอดรถใต้ต้นปาล์มใช่ โอ้ยแล้วคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ล่องอ๋อมีล่องเรือด้วย โอ้ยเล่นน้ำได้ด้วยนี่
เรามาถึง เรียกว่าน้ำผุดอีกจุดหนึ่งอ่างน้ำผุดบางสวรรค์ตรงนี้ก็ไม่เคยมาไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่เห็นคนเล่นน้ำด้วยแล้วก็ feel มันก็เหมือนกับ อะไรอเมซอนเมืองไทยเหรอ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะ ค่าบำรุงสถานที่20 บาท เนี่ยมันจะมีเนี่ยที่นั่งอย่างเงี้ยนั่งงีบก็ได้นะ
เฮ้ยมันผุดจริงว่ะ
เออเอ้ยจริงว่ะนี่
ผุดจริงว่ะ
เฮ้ยน้ำผุดจริง มันผุดอย่างนี้เลยเหรอเหมือนป่าต้นน้ำนะแต่คนละแบบคนละ feel เลย อันนี้จะเป็นทรายละเอียดนะ
ให้ตรงที่ฟองอากาศขึ้นก็น่าจะผุดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ไหนตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ก็ผุดใช่นี่ ตรงนี้ที่กว้างมากเลยนะ กว้างมากกว้างมาก ที่มันดูไม่ใสเพราะว่าทรายด้วย สีทรายด้วยมันเลยดูแต่จริงๆมันใสนะน้ำมันใสเหมือนกันเลย ใช่มันใสเหมือนกันเลยแต่ว่าแค่สีทรายทำให้สีของน้ำลาดกับที่เนี่ยคนละสีนะครับ โอ้ยไปไกลเลยอ่ะ
อ๋อมีเรือพาย
มีเรือด้วยมีเรือให้พายแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาคิดยังไงนะครับแต่ดูดิทุกคนน้ำใสจัดอะ ตรงนี้แบบที่กว้างมากนะครับฝั่งนู้นนะครับก็มีที่ให้นั่งนะครับ โหที่นั่งเยอะมาก พี่จะนอนเปล่าพี่ โอ้ยสุดยอด เดี๋ยวผมพาไปถามราคาเรือให้ว่าเขาคิดลำเท่าไหร่ เส้นทางล่องเรือ 1.5 กิโล ผู้ใหญ่เท่าไหร่อะครับ ถ้าคนคิดเป็นคนเท่าไหร่ครับ คิดเป็นลำอ๋อลำเท่าไหร่นะครับ ลำละ120เมื่อกี้นะครับผู้ใหญ่เขาบอกว่า ตาน้ำผุดอะไม่ได้มีข้างหน้านะครับ มีทั่วสระเลยทั่วบ่อเลยมีเป็นร้อยตาเลยนะนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่เนี่ยที่เป็นทรายอ่ะใช่หมดเลยนู่นอ่ะนู่นก็ขึ้นมานะ
ตรงนี้แบบอุดมสมบูรณ์มากเลย
นี่มันจะอยู่ตลอดแนวเงี้ย
โอ้โห
มันช่วงอ่างเนี่ยนี่มันอยู่ที่เที่ยวขาวใช่งั้นเที่ยวขาวตาผุดทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ถ้าไม่ขาวมันไม่ใช่แต่ถ้าขาวมันใช่เลยนู่นผุดทั้งนั้น
อ๋อโอ้นี่ไงโอ้โห
นี่เนี่ย
อือหืออันนี้ผุดแรงมาก
ที่ขาวใช่ทั้งนั้น นี่ ที่ขาวใช่ทั้งนั้นถ่ายดูมันนุบนิบนุบนิบ แต่ถ้าขี้เคยออกมาเลยนี่
เออว่ะ
ถูแล้วก็ล้างทีเดียวนี่
น่าลง
ลงครับลง ทั้ง
เพิ่งลงน้ำไปวันเดียว
สุดยอด นี่ดีนะที่ตัดสินใจเข้ามาดูเนี่ย เจ๋งกว่าที่คิดอีก ก็ เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับผมจะกลับ มาเล่นตรงนี้แน่นอนนะครับอันนี้คือจริงๆเราแค่แบบแวะมาดูว่ามันเป็นยังไงแต่พอเจอผู้ใหญ่นี่คือเขาให้ข้อมูลเยอะมากจนแบบ เฮ้ยมันต้องมาแล้วก็มันเจ๋งมากนะครับมันเจ๋งตรงที่ว่าแบบตาน้ำคือมีทั่วตาเล็กตาใหญ่เป็นร้อยตาเลยนะครับทุกคน โหครับสุดจริงเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสจะเอากล้องมาถ่ายใต้น้ำให้ดู นะฮะว่ามันผุดยังไงมันผุดแบบปุ๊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 บทรายขยับขยับเลยอะ เฟี้ยว
ทุกคนเดี๋ยวเรายิงตรงเข้าหาดใหญ่แต่ได้ดูก่อนวันนี้เช็คที่พักแล้วหาดใหญ่แพงทุกที่เลย หรือนอนพัทลุงดีวะ พัทลุงกับหาดใหญ่อีกชั่วโมงนึงได้ไหม กี่โลได้ กี่โลได้อะ100 โล เส้นนี้มันจะตรงออกอำเภอเวียงสะเวียงสะนี่ของสุราษฎร์หรือว่านครนะ เวียงสะของสุราษฎร์เนาะโอเค วงเวียนเวียงสะ ข้างบนก็คือ41เนาะ ถึงแล้ว เข้าจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ หาร่มๆก่อน เฮ้ ร่มไหม ได้อยู่ งีบเลย10 นาทีน่าจะดีขึ้น สั่งกาแฟด้วย เดินทางต่อดีกว่าเหลืออีก220โล โอ้ร้อนร้อนเหลือเกิน40องศาแล้วจ้า แต่ว่าที่นี่มันร้อนชื้นนะกรุงเทพมันร้อนมันร้อนคนละแบบอะพี่ขี่ไปเดี๋ยวก็รู้ <laughs> มันร้อนแบบมันไม่ได้ร้อนอย่างเงี้ยอันนี้มันยังแบบ ร้อนแต่มันมีไอชื้นอะนะครับระยะทางผมเหลือ220โลเดี๋ยวผมจะไปหาบังที่บ้านก่อนนะเอา เต็นท์ไป drop ไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ขี่รถเที่ยวกันนะฮะไม่รู้ว่าบังจะพาไปไหนบ้างแต่อาจจะไปหาทะเลหมอกดูนะตอนเช้า ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อนะ โอ้ข้างหน้าฝนตกหรือเปล่า ตกหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะเห็นสายฝนแบบ ร่วงหล่นเป็นสาย ไอ้ลักกี้เปียกแน่คราวนี้ หมาพี่เปียกแน่ เราได้เช็คอินภาคใต้นะครับฝนลงเดี๋ยวต้องใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ เก็บอุปกรณ์นะฮะ ดีเลยลดความร้อนอ้าวนี่ศาลา โอ้
นายจะใส่เสื้อสีชมพูพี่ยังไม่ใส่
ไปทุกคนพร้อมแล้วจ้า พร้อมลุยฝน ขาตึง
ก็หลังจากที่ผมขี่ในอากาศร้อนๆมาสักพักนึงนะครับฝนก็ได้ตกลงมาแล้วคือผมจะบอกว่าผมไม่ได้ขี่กับบรรยากาศที่ฝนตกแบบนี้มานานมากแล้วนะครับมันสดชื่นมากแล้วก็อากาศแบบลดมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับก็ขี่สบายมากอากาศเย็นๆนะ ตอนนี้น้องพีกับน้องนายก็แยกกันแล้วนะครับส่วนผมก็จะตรงไปที่หาดใหญ่กันต่อไปเลยนะครับยิงยาวๆเลย
จำซอยไม่ได้ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ไม่โดนเลยโดนตรงทุ่งสงอย่างเดียวแล้วก็ครึ้มมาตลอดทางเลยมั้ยแต่ก็ถนนเปียกมาตลอดทางนะมัน มีทะเลหมอกตรงไหนบ้างบางแนะนำรอบๆก็ได้ครับไม่เป็นไร น้องลักกี้อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวขากลับมารับ นอนอยู่นี่ก่อน <laughs> ไม่ได้ทิ้งนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรา มูฟไปที่พักก่อนนะครับ7 โล น้ำมันหมด ไปเช็คอินก่อนนะ อาบน้ำอะไรก่อนไม่ไหวแล้ว
อันนี้ก็คือ ห้องของเราในคืนนี้นะครับ เฮ้ยเจ๋งอะ่ะ มีโต๊ะทำงาน มีโซฟา โซฟาเนี่ย เอาไว้ดูทีวี มีห้องน้ำ ดูเตียง
วันนี้เจ้าภาพจัดยิ่งใหญ่มากครับ <laughs> อันนี้เป็นร้านดังเหรอครับ
ร้านดังเหรอก็น่าจะคนเยอะสุดใน โซนนี้แล้วครับ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวต้มกุ้ยใช่ไหมครับมัน อร่อยอ่ะ นึกว่ามีวะ <laughs> เขาจำได้ว่ากินข้าวล่าสุด ตอน สายๆ อ๋อตรงนี้เขาเรียกว่าหาดใหญ่ในใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
และคลิปหน้านะครับผมก็จะพาทุกคนเที่ยวในสงขลานะครับ ผมจะพามาชมจุดชมวิวที่หนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างสวยมากๆเลย ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมในคลิปหน้าได้เลยนะครับ
เขาลูกเนี่ยมันเป็นเขาเดียวที่แบบโดดเด่นแต่ไกลเลยนะครับ คือแบบเป็นทุ่งกว้างๆล้อมรอบแล้วก็ไกลๆก็จะมีภูเขาประปรายนะครับ